เดี๋ยวมึงอัดไว้เลยเนี่ยกำลังสนุกเลย
ใหม่
เอาดิเอาดิ
กำลังสนุกเลย
เหรอ
อ่านั่นแหละ
โอ้ยนี่อันยายเลยต้องเก็บไว้เลยเนี่ยอุปกรณ์ชุดเนี้ยมา
เหรอ เหรอ
ชุดนี้เก็บไว้พี่
เออเดี๋ยวใครมานี่เราก็รู้งานแล้วไง
อ่า
เออ
อันนี้ไม่ต้องเอาแล้วเก็บไว้เลย
เหรอ
เก็บไว้เลยนะอันน่ะ
เออเก็บไว้เลย
อยู่ที่เตาดูเตาไอ้แบตรถเตา
ทำไมพวกหายใจแรงอยู่วะ อืมอืมเลยอ่ะ
ไอ้หัวแบตรถเตาขาด
เขาปอดยายอ่ะ
แจ๋ว
นี่นะฮะเราจะปอกทองแดงไปขายกัน
อืม
แข็งเอาเอาม้วนกับน็อตก่อนเลย
ฮะ
ม้วนกับน็อตเนี่ย
ฮัลโหล
ขีมเลย ขีมจับม้วนกับน็อตเลย
ฮัลโหล
อ้าวไม่ต้องใช้แทนในนั้นแล้ว
ใช่สิ
ฮะ
นั่นนั่นน่ะมันเป็นน้ำไฟด้วยนะมันเลยนี่ขึ้นบ้าถ้าปกติเอาน็อตมันก็ไม่ได้นะพี่
ฮัลโหล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ป้ายแล้ว
ว่าเออ
สัญญาณมัน
เออเมื่อกี้เห็นก็ออฟกว่าเหมือนกันไม่มีสัญญาณมันเป็นอะไรว่าจะเสาดีแท็กแม่ง
อ่ะพี่เอิร์ธ
เออ
เอาออกไปแล้วนะเว้ย
พี่เอิร์ธ
มันเป็นอะไรเมื่อแล้วเอาเสาไหนมาตอนเนี้ย
มานี่พี่ไม่ต้องใช้แล้ว โอ้ยเลยทำอะไรยุ่งยากที่เป็นนี่แบบ
เออมีครีมอันเหล็กๆนี่น่ะ นี่เลย
อ้าวคุยรูเหล็กอยู่ไหนวะ อ้าวรูเหล็กอยู่ไหนชอบ
นะว่าหงายเกินไง
ชอบอันเหล็ก
ฮะให้ว่าอะไรกับแหลงหงายไปหมดอ่ะ
ชอบอันเหล็กๆนะ
เดี๋ยวหัก ที่ให้ถามอะไรนะพอบอกขั้วแกนเนี้ยจะหัก
หนูแกะไปแล้วอันหนึ่ง
อย่างง่าผู้พูดจะไม่ขาดท่าคำเลย
หักก็
ยัง พี่ยาเขาชอบ
เออแกทานมันเป็นอะไรวะน่ะ
เนี่ยมันแรง
มันเป็นไอ้นี่ทาน
จะเล็กก็ไม่เล็ก
ทานทานหินอืมทานหิน
ทานหินไหม ทานหินมาสี่วิ่งทานแล้ว
น้ำไฟฟ้า
เฮ้ยน่ะกำลังแน่น
นี่แหละที่เขาไปเผาไฟแล้วก็ติดเผาเป็น
เหรอ
พลังงานถ่านหินน่ะนี่แหละ
เออจน
อยู่ในหินเจียอยู่ในอะไรก็อันนี้แหละอันเดียวกัน
แต่ตอนที่ไปวิ่งทางเรือลองเอามาเอามาจุดไฟมันติดไฟ แต่ติดไฟอยากท้ายจะไปไฟละแมงนั่น
ติดแล้วมันติดเรื่อยมั้ง เอาพี่ขีดตรงนั้นไปเลย
แต่เรา
ได้แล้วกันนะ
ทำเอามาอย่างอะไร มีสารเคมี
มันได้ที่ไหนนี่ออฟเอ้ย
ว่าทางนี้ก็ต้องโค้ง
จะเป็นยังไงอ่ะ
สายไฟยาวต้องโค้งใหญ่ไง
อ่ะอ่ะได้ก็ได้อ่ะ
เราต้องขับอีก
ออฟจีตรงกลางทีเดียวเลยได้แล้วปุ๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ
เอาผับผับทั้งทีเนี่ย
โดนไม่ได้นะร้อนนะนั่นนั่นน่ะ
ระวัง แขนนะ อืม
เย็ดหีแล้ว
และ
เออ
เดี๋ยว
หลายไหมล่ะ เอาหลายแล้ว
ปูวับเข้าไปครับปูวับเข้าไปโอ้โห
อื
เว้
มสุดยอด
ย แบตเดือดครับ ไม่ได้เปิดด้วยครับ
แล้วตอนนี้ลงเฟซบุ๊กมีคนมาจ้างทำหัวแบกยายทำงาน
ระเบิดต้ม อ่าแจ๋วเลยพี่
อ่า อ่าแจ๋วเลยทีเนี้ยหนัง ว่าทองแดงมดเป็นเซน
เปล่าไปเลยว่าจีไปเอง
มีอีกหน่อยไหมมันจะไม่เต็มไปนิดนึงนะเนี่ย ของกาวๆนั่นน่ะนั่นน่ะไหม
นั่นแหละนั่นแหละอ่า
อ่าพอจากกันไป
จะเหลือเปล่า
เออด่ะ
มันจะเหลือเปล่าพี่
เราจะเอาไหม
มันมาไปเลย ปู่มาทำอะไรนี่
โอ้ยจะกลัวลูกนั้นเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
ใช่ตกอีกอีโซก็
ตายตายลูกเหล็กนะตกลง
แล้วนี่ตัดไหมเนี่ยตัดเลยนะ
ตาดิตาดิ
ตัดไป
อะไร
ตัดเดะ ลบลบ
โอ้
ตามมึงหน่อยสาว
อืม
เสมอเสมอหน่อยเขาตีตรงกลางไอ้บ้าวงเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปซะ ครับ
เขาตีข้างๆนั้นไม่รู้มันเป็นไรอ่ะ มันมันตีมันเจียไม่เสมอเลยวะพอแล้วสวยแล้ว
นั่นแหละ
อ่ะเร็วเร็วร้อน
มือหนึ่งหนึ่งมือหนึ่งหนึ่งเลย
พอพอ
พอพอ
ไม่ได้เติม
เติมหน่อย
มันไม่ได้เติมมันก็เป็นอย่างเงี้ย
เติมปุ๊บโอ้หนึ่งกิ๊ก
หนูหยุดเติมซะเลย
เอาความยาวมาช่วย พอไม่ได้รู้วะ นั่นแหละไม่ค่อยอยู่เลยวะ
เกลียดที่ไหม
ในรวมๆไงว่านั่นแหละ
ผมว่าไอ้นี่ละลายพี่
ตะกัวไอ้ทองเหลืองอะ
มือของหลวง
พลาสติกอะ
อ๋อ
มันจะคะแนนไหม
เว้ยแนนแนน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไม้ถ้าถ้ามันไม่ดีอ่ะ
หลุด คน อันนี้ต้องยิงนอนแล้วไม่งั้นเดี๋ยวหลุด
เออ
เออไม่เป็นไรถอดออกหมดเลย
โคนมันสั่นใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจียมไหม
มันมีอะไรไหมน่ะ
เดี๋ยวเจียมไหมเอานี้ก่อนนี้ก่อน
นะ อ่ะเดี๋ยวผมจีบแล้วมันจีบบางเลย
ไม่บานนู้นมันตกลงไปแล้วลูกก็มือมือ
เอาอีก
เปล่าเปล่าอย่าหายไปสับอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ โอ้
อ๋อ
เหมือนจานรู้
ครับครับ
ไม่ได้นะแบบเนี้ย
ติดราคาเปล่า
มันต้องให้แน่นนะพี่
นี่มันเลยยายเลยเนี่ย
อ่า
ตัวติดเลยพี่
ต้องจับไหม
เคาะเคาะนี่ลงมาหน่อยเนี่ยมันเอียงออกไปหมากไป
เอาลงมาอีกอ่ะพี่ให้มันค้างหน่อย วางนี่
กลับข้างหน้าได้ตอน
เฮ้ยโดนสายไฟเปล่า
ไม่โดนหรอกสูง
วางอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจียป้ายมาพี่
นะ
เกียร์ให้มัน
เออ
ไม่แจ็คลิ้นเจียหนึ่งพวงเลย พอแล้วมั้ง
มีถอยหลังมันอะไรนะเรียงอย่างนี้ได้เป็นไต
คอนเคาะหน่อยไหม ตรงนี้นะเดี๋ยวเพื่อจะเจียนู่นมันจะยาก
อันนี้ครีมทางไปละ
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ดูใช่ไหมไม่เอานี่ออกไปนี่เนี่ย มันอันนี้มันออกไปอ่ะ เออ ได้แล้วเนี่ยตรงนี้แหละเอาทีเลย คือต้องใช้ครีมสองอันเองไหม
อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ แบบลิ้นทำไม
ก็จะเป็นแปลก
อะไรนะ
อย่าเพิ่งอีเดี๋ยวว่าปากมืออยู่นี่ต้องไปไหน
ยังไม่ได้โดนขวนู่นเลยจะปักยังไงนี่
โอ้วันนี้ก็โดนดั้มช็อตสักทั้งวันอยู่แหละ เดี๋ยว
เออมึงเอาครีมนั่นนี่นี่อันนี้ปากยาย
เออ ให้ลองจิ้มมาดูเลย วีดนะ
ไม่มือสั่นอาจารย์สาวแล้วเที่ยวว่าคนอื่นก็ล่ะอ๋อ
เออ
เสียงเออเอ้ย
น่ะ
โอ้ยเอ
นาน
หม้ดเลยหมดกัน
ย โอ้ย
เต๋ามันมือไม่นิ่งไงมัน
พอให้ทำเองบางมือเงี้ย <laughs> โอ้
ไอ้ดีแดงเลยเดี๋ยว
แล้วพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาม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 า
เดี๋ยวจับมา
มาเลยมาเลยเอานิ่งๆ
เอานี่เอาก้อนนี่เนี่ยที่มันลามไปตรงนั้นเลยมันจะทำให้ไม่ติดเหมือนเมื่อกี้แหละ ไอเนี่ยนี่ที่มันเนี่ย
เออเจียไหมเจียให้ดี
อืมอ๋อ
มึงรู้จักคำว่าพอไหม
เราจะซานเองนะ
อ่า ตันมากกว่าผมอีก
ที่มันเป็นน่ะมันไม่ได้ซานล็อกมันฉักขาฉักออก
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยโทษตัวเองเลย สุขคนดูไว้นะ
เออเขาไม่เคยเออ
อืมดีหมดเลยอ่ะ
ดีหมดทุกอย่าง
นี่นินทาหนังอยู่นี่เนี่ย
เออ
ทำเหมือนผมไม่อยู่กับนี่เงี้ยเนี่ยอย่าพึ่งอีนี่
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำนี่เออต้องงั้นนี่ต้องงั้นนี่
เอายัง เออ ยกขึ้นมาไงอ่ายกแล้วจีไหม อ่า แน่แน่เอาให้ละลายอ่ะ
ไหลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
ไหลยังไหลยัง
อ่ะ
ไหลยังไหลยัง ไหลยัง
ยัง
ไหลแล้ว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 
มันมันละ อ่า
ไหลแล้วไหลแล้วโยก
อ่า
เอา
โยก
อ่า ปล่อยปล่อย
หลัวออกมาหนึ่งช่อง
เจ๋ว ไอ้หลัว
โอ้ยนี่สวยเลย
สวยสวย เฮ้ยนี่ถลักออกมาหนึ่ง
มันถลักเออคือมันหลัวนะแล้วมันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย
ไม่เป็นไงหรอกอย่าพึ่งด
แบีตละลายเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาออกเลยออกเลย
พลาสติก พัดโอ้
เห็นไหม
พลาสติกละลายเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอืม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวระเบิดได้ได้ลากกันกลับบ้านมาอีก
เอาขีดนี้อ่ะคนหนึ่ง อ่ะ
หมุนมันนี่
หมุนมาหมุนมา
มันไม่ได้มัน
หมุนไม่ได้มันเป็น
มันเป็นเงียง
ติด
เงี่ยง ทางทางออก
โอเคไก่แล้วไก่แล้วโอเค
ทางเอ้ย
โอ้ย
อันนี้
สวยงาม
นี่สวยกว่าอันอื่นเลยอ่ะ
สวย สวยเราเริ่มหลายอัน
ต้องมีอีกไหม
เออทางนี้ทางนี้สวยกว่าอันอื่น
แล้วนะเริ่มรู้ตัวแล้ว เออเริ่มรู้ตัวแล้ว
ทางนี้สวยกว่าอันอื่นเนี่ยเอาไปดิเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเต็มดี ไม่มีสกปรกหรอก
อันเก่ามันไปไหนมันไม่เอาอันเก่าอ่ะ
เนี่ยเออ
เอ
เออ
อทำไมเป็นงั้นเนี่ย
เอานั้นเอานี่อ่ะเอา
เดี๋ยวเจียก่อนเดี๋ยวเจียก่อน
เฮ้ยไม่ใช่
แก๊สหมดกระป๋องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อย่าไปกินน้ำมัน กินน้ำไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
กินน้ำแล้วมันไม่ค่อยนำไฟ
ไง
เออเมื่อกี้ที่มันไม่ค่อยไปพี่กินน้ำ พี่เอานี่ดิ
ก็มันร้อน
แต่มันร้อนก็ให้มันร้อนไม่งั้นไม่ที
พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแดงไง
น้อยไปหน่อยเว้ย ทางในเครื่องน้อยได้ไหม
นี่ไง
ทองแดงไอ้ดาวทองแดงไหม ขวบขวบ
เออทำไมเป็นงั้น
วางให้มันเสมอ
อ่าเออ
พร้อมยัง
เฮ้ยวางทางนี้ดิ จะได้เจียเออ
เออ อ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต๋าจะพึ่ง
ได้ไหมสวยแล้ว
สวย
อย่าสั่นนะมันไม่ค่อยแน่นด้วย
ครับ อะไรนะ
อืม เอ้ยเฉียวเอ้ยผมก็จิ้มเฉยเลยอ่ะพี่จับเฉยเลยไงวะ
เออจับไปเลย
ยังไม่จีไม่เป็นไรหรอก
เออมันขวดเดียวมันไม่เป็นไรแล้ว
ลืมใจยัง
จีเลย
เอา
หลายไหมหลายแล้วบอกพี่เลยนะ
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ไม่ได้ดูเลยนะ
อย่าเพิ่ง เอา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 
อุ้ย
พี่ไปโดนทำไมอ่ะ
โอ้ย
มือสั่นไปหมด
ดีสันกี่คนเนี่ย
ไม่ไม่เอาอันไม้ก็ไม่รู้ ก็กลัวก็รู้ไม่พอ
ซื้อนานเกิน มันพอแล้วมันหกหมด
เออเนี่ยหกมันเป็นก่อนเดี๋ยว ไปเตาตรงนั้นจะพึ่ง
เอาเดี๋ยวจิงบนเลย
เอาวางวาง
มันร้อน
ทันก็ไม่ได้กู แล้วกูเสียฝันเลยสัตว์เอ้ย
ขอ อ่ะขอ เฮ้ยให้มันโดนไอ้นี้ดิขวเดือยอ่ะเดือยอ่ะ
พี่ให้มันตรงพี่ให้มันตรงกระเดือยกระเดียวอะ
อ่ะ
หวงว่าเอาแต่กลัวไม้เนี่ยไม้นี่มันโดนดินแล้ว
เอาเว้ยไม่เคยหวงงอกก็ซื้อมาทำเผื่อนี่
อืม
เฮ้ยเพื่อนเขาหวงนะ
โอ้ย
ลองเอานี่นะ
ไม่เอา มันเลอะ สกปรก
เฮ้ยมันโอเคอยู่นะเว้ย
อ่าอ่าโอเคโอเคอ่าอ่าโอเคโอเค
เออ
เก็บไว้งานหนาได้ดิ
แล้วมันเอียงแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ต้องจี้
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจียเจียเจียแตงไง
เฮ้ยอย่าพึ่ง อ๋อจีก่อนเลยเหรอ ต้องจีก่อนเลยปะเนี่ย
จี้ให้มันละลายหน่อยไง
จี เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ก่อนนี่
อืม
จีพวกกะเทเลยไงมันตรงแล้วไง
ตรงแล้วตรงแล้ว อันนี้สวยดีเนาะ
ไม่เต็มเลยนะ
เออน่ะ
มันแกนไหนแล้วข้างนอกไม่เป็นไรหรอก
หนาบอกแล้วมันเลอะ
แกนแกนไหนที่จีไปไง
เออนะ
เออพอพอมันละลายปั๊บแกนไหนมันก็อยู่แบบละลายติดกันไง
โอเคโอเค
อ่ะ
เราไม่ต้องเราไม่ต้องเอาออกหรอกหลัดเลยเนี่ยแหลว
พร้อม
อยากพร้อมแล้ว
เลย
ก็ถ้าเกิดมีแบบเนี้ยแล้วต่างให้ได้ทีอะโคตรแน่น
อ่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อะไรแล้วอะไรแล้วเอา
เอาพอพอพอ
สวย
พอดีเลยนะแม่
ปล่อยปล่อยปล่อยเต๋า
โอ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะเว้ย
เอา
โอ้มันร้อนขนาดนั้นหวานแล้วไหมมันละลาย มันมันได้ไหมน่ะไม่ได้ก็ได้ตัดไม้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วอ่ะลองโยกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นสองชั้นเลยนะเนี่ยจะดีเปล่าไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวลองโยกก่อนเนี่ย
แน่น
แนนเติบอ่ะ
ได้สองชั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย
เออ
เอ้ยเราทำเป็นสามชั้นสี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยวะ
โอ้ยถ้าเกิดเอาตรงขวเนี่ยโคตรแน่นเลยนะเว่าจริงๆถ้ามึงใช้ได้ไม่ต้องเจีย
เป็นไร ก็ผมเอาตรงเลยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเจียหรอก
เออขัวซ้ายเลย
เดี๋ยวเวลาใส่
ใช่แน่น
ขันตึ๊
เออใช่
แน่นแน่น
บเลยมันตรงเดือยเลย
แน่นแน่นจัดเลยไปเนี่ย
เออไม่ต้องเอาออก
อย่าลืมปิดฝาด้วย
ปิดฝาเลยนะคะ ท่านผู้ชม
แม่เจ๋งว่ะ
อืมเอามาดิมาทำมังนะ
อ่ะพี่เอาเอารถ
เราเราถังเหรอ
มาเลย
พี่มาดิป่ะ เดี๋ยวมาตัดเลย
อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้นี่เลยนะ
ตัด
อ่าอ่าอ่า
เก็บมาเลยพี่เออ
เออเดี๋ยวเพื่อจะได้แบบว่า
อันนี้อันนี้อันนี้
เพื่อเพื่อใช่เพื่อใช่
อันนี้นี่อ่ะ
อ๋ออันนี้อุปกรณ์หน่อยมา